ลุกขึ้นจะนั่ง
สวัสดีค่ะ
ลุกลุกเร็ว no no no
อ้อยอีสานพาเพลินเด้อค่ะ
ลุกขึ้นเร็วลูกเร็ว
สวัสดี FC ใหม่ FC เก่า หลังจากเขาขูดหนังเสร็จแล้วเขาก็ล้างทำความสะอาดออก เขาก็สิต้ม ทำความสะอาดออกล้าง เอาเกลืออยู่บ่ว่าเอาได้หรอกเนาะ หมูเขาขูดเหรอ เออนั่นแหละหั่นล่ะ ไม่ได้ไปต้อนท้อง
เขายำเลือด
<laughs> เอากระแหนตัว กี้แหมๆไปอีน้อยๆแหน
เจมาหน่อยบ่ฮู้ เนี่ยลูกไปลูกลูกมันหรอกอ้อย
มันสิอาบน้ำให้มันดอก
ลุกลุกลุกอ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นลุกลุกขึ้น
สิอาบน้ำให้มันดอกมน
ลุกขึ้นลุกขึ้นอ่ะลุกสองสามจึ้ง
ลูกข่อยกับพ่อลูกข่อย
มันกุ๊บ ยืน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 เบิ่งแม่มนยืน ยืนซื่อๆยืนนั่งเบิ่งแต่หูดูแต่ตา ยืนสั่นล่ะ นั่งแต่หูดูแต่ตา นั่งเบิ่งแต่หูดูแต่ตา
ผู้เฮ็ดซอย ถ่ายผู้เฮ็ดซอยนี่แหละ <laughs> ล้างหนังงัวซอยกัน
ซอยเบายาก
นั่งล้างหนังงัวนี่พี่น้อง คนหน่อยเฮ็ดซอย
เอานั่นนะ เอาล่างมาที่นี่
ล้างลูกล้าง
ล่างเออล่างเออ
เอ้ยเก่งแท้ว่ะ
เอา
ล้างหนังงัว
อันนี้นี่ใส่แล้วนี่ใส่แล้วใส่แล้ว ใส่แล้วเอาล่างมาที่นี่ล่างจ้าที่หลังคือเก่งแท้ว่ะ เอาล่างล่างมาที่นี่ใส่แล้วล่าง
แต่กะละมังหนึ่งอะโลดไม่ใหญ่มน
ตัวนึงเนาะโอ้มันว่าเกินตัว
ว่าตัวหนึ่งพุ่นน่ะ หากะมานี่แหม หากะมาเดี๋ยวนี้
เอาแค่นี้
เอาไปจุ่มไปใส่ไฟ
ทานใส่อีกตัวข้างใต้ เปรี้ยวนะบอกเนี่ยเปรี้ยวเอ้ย เปรี้ยว
เที่ยว ลูกจะมาบ่ายแล้วกับปิดที่บาทเมื่อ
มาหาแม่
ไป กับปิดจะบาทมือ
ไป ข้ามไปตามๆกัน นี่หน่อยก็นั่งเก็บก็มือจะได้อาบน้ำ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอา
ไก่ออกไก่เขาก็บอกเด้อลูกสวัสดี
มันเลยนายแบบ นะคะ นั่งลงอีนี่ เอาเพิ่มนั่งลงสิ
ขึ้นมาก็ได้มาสวัสดี
สวัสดีจ้าแม่แม่
สวัสดีแล้ว
ฝากช่องอีสานพาเพลินในเด้อจ้า น้องเชิญนี่ละจ้า สวัสดีจ้าจ้าด้วยลูก ลูกสาว สวัสดีแม่แม่นะลูก ลูกก็เฮ็ดซอย ยังก็ม่วน
ปานนังกวางขึ้นมา
อือ นั่งกวาง
เจ้าก็
เอาอันนี้ก็มาหมด
เอาบ่ พวกกับนางงัวกับเฮ็ดคือกันนี่ล่ะ ว่าเป็นหยัง
กล้วยกล้วยหนังกล้วย
ออกแล้วมันที่สูงได้ล่ะ
เดี๋ยวอย่าบอกจากหน้ากล้องแม่ อยากออกกล้องบ่ ห่วยห่วยอยู่เว้ย เปรี้ยวก็เลย
เปรี้ยวเนี่ย
ไปควน ตั้งเฮ้ย เฮ้ย
จ้า จ้า เฮ็ดแม่
จ้าจ้า จ้าอย่ามาใกล้ แม่ขายของที่คนอยู่
แบบขั้นก่อน
ไม่เอาไม่เอามันร้อนไม่เอา มันร้อน ฮ้อนฮ้อน
โอ้เป็นหยังล่ะลูก ขั้นบ่ลูก ความสะอาด ไฟอีน้อยๆดินบ้านออกแม่
เออเรื่องว่าข่อยว่า
มันดินไฟตอนเฮา เอาหัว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 
ไปเทื่อ หยุด
ทางหลวงทางสิ เอ้ยเอาหัวตุเรา
จ้ะ
หัวตุ หัวตุอัน
บางคนเอิ้นข่อยนะ
หัวลูกไม่ได้ ขี้ดินนี่บัดนี้หัว
ลุกขึ้นลุกขึ้นโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อยากมาแล้ว โอ้ย
กวางก้น
กล่องคนเอิ้นเอาน้องบ่ หึ มันสิได้บ่น้อง
น้องสิมาเอาแล้ว
มันสิได้บ่น้อง หึ
ตัวไปดูๆมันได้ละบุ
เอาไว้แมงเลี้ยงอีก เลี้ยงแมงตลาดอยู่นี่ล่ะ
มันไปสั่งหยังมันบ่
อืม
ซุ่มลงไว้เนาะมน
อืม
ลูกนั่งอะลูกนั่ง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 ลง เออเออ เออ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  ทำแล้วเราก็ทำความสะอาดจ้า ข้าวตุ่มตุ่มอยู่นี่ ซุ่มลงเลย
เย็นบ่ลูก เย็นบ่
มันบ่รักมันลงอย่างนี้แน่น หัวดินี่
เป็นบ่
เออย่างหาแม่มนย่างหาแม่มน
อืม อืม จ้า จ้าเอาพี่ไว้
เป็นจังซั่นบัดทีนี้
อันนี้ได้โทรศัพท์
ลูกก้อยคือเป็นจั่งซั่นซะล่ะ นั่งเล่นแล้วบัดนี้
เย็นมาลวกมันเย็นนะ
นั่งเล่นน้ำบ่
เอาขานี่มาขานี่มาใส่ ขานี่มาใส่
โอ๊ยตายแล้ว น้ำใส่หน้าหลาน
มันเอาใส่ขามันแหม
ยี่เปียกมากมาก
จับน้ำใส่ขาเจ้าของ
เปียก มนมันเงียบเงียบอยู่ มองม่วนมันเด้อเนาะ
อืม
ไอ้หัวมันเปียกไหม ต้นนี้มันเปียกมันสูง เจ้าของท่านได้อาบน้ำ
แม่มสิถึกเจ้าของสิถึกหน้าอีก มันกำบ่ได้ได้น้ำมันนะผู้ใดพากำน้ำ
เล่นน้ำปานสงกรานต์ละบัดนี้
กำเอา เอากำเอามันกำได้บ่ ผู้ใดพากำน้ำเนี่ย อืม ผู้ใดพากำน้ำ กำเอา ผู้ใดพากำน้ำเอาเอา
เฮ็ดจังซั่นบัดที่นี่
โอ้
ฮะ อือ เจ้าแห่งไข่อยู่
กำน้ำบ่ว่าขึ้นกำบ่น้ำนี่
อือ ม่วนเสยบ่
เอาเอาเอา มันกำอยู่บ่ล่ะลูก หืม กำอยู่บ่ล่ะ
มันปวกออกอีกแล้วยายมน
อืม
ยายมนก็ไปเก็บให้ดอกอื่น
ได้เลยได้ไปได้ไป
เบิ่งอยู่วัดน้ำ น้ำใส่
มันก็ มันก็เอาคักเอาเนี่ยเนาะ
เย่บ่ละเย่เมา
โอ้ ฝนตกลิ้นอยู่มันก็เอาคักเอาเนี่ย เอา อืม
เฮ็ดจังซั่นบัดนี้
ต้องไป
เนี่ย พอดีล่ะสิไปเลี้ยงเขาถ้อยออก
มาอีลูกสาวเนี่ย เยี่ยมดีแท้
มื่นอีหลีนี่มนต์เศร้านี่มนต์
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เศร้าเป็นมื่นอีหลี
จ้า
เป็นอ้ายนี่มัน
มันเสย เนี่ยทำนั่ง
ลูกพี่ทางสัตว์บัดที่นี่เล่นบักร้อยตุ่มร้อยบก น้องเชื่อ ม่วนบ่ฮะ
มัน
บักร้อยน่ะลูกสาว จ้าตัว ลูกพี่จังสัน สงกรานต์ปี หน้านี่ บ่ลึกขึ้นฮอดน้ำหมดละม่อน เล่นเป็นละเด้
เนี่ย
สงกรานต์ปีว่างหัน ก็ยังนั่งเล่นเนาะ
อืม ปีหน้ามันจะสิ แต่ 2 ปีแล้วเนาะ
ปีหน้าก็ 2 ปีสิ 2ปีเนาะ
อืม อืม
ก็สิเติบอยู่ตัว
อืม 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 อืมมัน
กีหนังตัว โลกะไม่น้อย
ข้าวนี้อยู่เป็นบ่กล้า
เข้าใจ
อืม อืม อืมกินข้าวสวยๆ อืม อืม อืมเป็นบ่จะเปียกอืม หลังจื้อหลังจื้อหลังจื้อเฮ้ยหลังจื้อ เฮ้ย หลังจื้อ เฮ้ยหลังจื้อ หลังจื้อหลังจื้อ
ได้ค่ะ เอานั่งลงนั่งลงนั่งลง
เอาตีเขาอีจื้อนี่เอาเอาเอา เอา เออ จำน้ำ
เขาแล้วก็กินได้เลยค่ะ
เออ เขาแล้วก็ทุบๆ ก็เอาแฮมๆ สุกๆ ก็ตายไปถึงยำกินนะ
มันกินบ่ได้ดอก คันสิว่าจั่งซั่นน่ะ คันต้ม
ต้มซะก่อนบ่
ตัวเนาะ มันคิวมันนั่นบัดนี้
เออ มึงว่าจะสิให้มาเอาแค่มาเป็นไปกินมาเที่ยวไม่ได้กิน ต้องไปปิดน้ำมันก็สั่นบ่ยอม
เบิ่งว่านี่เบิ่งแม่อาบให้เบิ่ง อุ้ย เย็นบ่ลูก อุ้ย ลาเย็นบ่ เจอ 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 ลุก ลุกขึ้นมาที่นี่ ลุกขึ้นมาที่นี่ เอ้ย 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 เท่าไหร่แล้วหั่น
สิลุกทางพุ่น
เท่าไหร่แล้ว เอาลุกขึ้น ลุกขึ้น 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 ลุกขึ้นก่อน ลุกขึ้นก่อน เอาลุกขึ้นก่อน ลุก ลุกขึ้นก่อน อึ๊บ อึ๊บ จึ้ง เอ้ย เอ้ย อ่ะ โอ้ย โอ้ย ก้นมา โอ้ย ก้นมา แม่สิใส่ก้นให้ เอา <laughs> เอา ไปใช้แล้วบัดทีนี้ ฮือ
น้ำเซาออกบ่
เออ น้ำเซาออกแล้ว เอ้ย เอ้ย น้ำเซาไหลอยู่ซื่อกับน้ำก็เซาไหลบัดทีนี้
เซาไหล
น้ำเซาไหลแล้ว
ใส่ชุดสวย
ใส่ชุดสวย ใส่ชุดสวย
ใส่ชุดสวย เอามาสวัสดี
สวย อาบน้ำก่อน แม่อาบน้ำก่อนเด้อ
บ่
แม่ข้าวลูกแม่ สวัสดีค่ะสวยๆสิคะ มันสิล่มไหม อย่าไปอย่าไป
ไป
ไปอาลาดเรา เจ้าสิไปไส บ่แม่นรถเฮาแหม เห็นรถสกูตเตอร์ไหม ตาย มา บ่แม่นรถสกูตเตอร์อีหล่า พี่น้องหลานข่อยเห็นอ้ายขี่รถมาสิไปหาอ้าย มา <laughs> มึงมาปุ่นอีเกลอีเกล อีเกลเอ้ย เกลเอ้ยเกล จังได จังไดจังไปเรียน เรียนน้ำรถไอ้ ยังไงวัน นี่ละเรียนน้ำไอ้เดียวดิ
ไปทำแม่ปล่อยไปทำแม่
เรียนมาสิไปขี่รถอันนั้นเขาแหม่ ออกเฮียนได้ยังไงเรียนกุนกุนเออยายสิไปซ่อมรถยายสิไปซ่อมรถ ไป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  ยายสิไปซ่อมรถเบิ่ง สิต้มหนังแล้วบัดที่นี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน